ช้างศึกจัดเต็มสูบเพื่อชนะพร้อมส่งเวียดนามกลับบ้าน ปาร์คฮังซอขอเตือนธีราทรอย่าทำสิ่งนี้ พร้อมกับขอสอนวินัยนักเตะไทย เดา สิบเอ็ด ตัวจริงมาโน่จัดหนักแน่นอน สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาคุยแบบจัดเต็มเรื่องของเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับ เกมนัดแรกทีมชาติไทยชนะมาก่อนด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์แต่มาโน่โพกิ้งยืนยันพร้อมจัดเต็มสูบพาทีมชาติไทยย้ำแค้นเวียดนามด้วยการเก็บชัยชนะพร้อมกับส่งเวียดนามกลับบ้านนะครับ ขณะที่ปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามสัมภาษณ์ได้ดุเด็ดเผ็ดมันสุดๆ เขาได้ออกมาบอกว่าธีราทรบุญมาทันหรือว่าพี่อุ้มอย่าทำแบบในเกมแรกอีก รวมไปถึงเขาอยากจะสอนนักเตะไทยอย่างหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันถึงเรื่องนี้มาแบบจัดเต็มกันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็มาดาว สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันด้วย ในนัดเจอเวียดนามใครจะลงบ้างนะ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับมาพูดคุยแบบจัดเต็มก่อนเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับที่ทีมชาติไทยจะพบกับเวียดนาม เขาว่ากันว่าเกมนี้เป็นแมตช์ที่สำคัญและเป็นคู่หยุดอาเซียนของจริงดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับ โดยสถานการณ์ในตอนนี้เกมแรกเนี่ยทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามมาก่อน สองต่อศูนย์ จากการยิง สอง ประตูของพี่เจชนาทิพย์ทำให้ทัพช้างศึกกุมความได้เปรียบนะครับแต่ก็ห้ามประมาทเวียดนามเด็ดขาดเพราะมีรายงานว่าเวียดนามพร้อมใส่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยต้องมีสมาธิให้อยู่ในเกมแล้วก็เล่นให้ได้ตามแท็กติกที่มาโน่โพกิ้งวางเอาไว้แล้วก็เอาชนะเวียดนามให้ได้เพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบบเท่ๆนะครับก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยเป็นทางฝั่งมาโน่โพกิ้งนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมได้อย่างน่าสนใจนะครับมาโน่เขาบอกว่าเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามนัดที่สองเนี่ยถึงแม้ทีมชาติไทยจะนำอยู่แต่ก็ห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดเวียดนามทำประตูได้เนี่ยจะทำให้ความเชื่อมั่นกลับมาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของทีมชาติไทยคือห้ามเสียประตูและก็ต้องทำให้ได้ดีเหมือนในเกมครึ่งแรกของเลกแรกที่เจอกันที่ทีมชาติไทยสามารถครองเกมได้และยิงประตูได้และที่สำคัญเกมนี้ทีมชาติไทยจะเล่นเกมที่ถนัดคือเปิดเกมรุกใส่และต้องการทำประตูขึ้นนำให้ได้ก่อนเพื่อทำให้ทัพช้างศึกมีความได้เปรียบก่อนจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับโดยมาโน่บอกว่าในเกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ค่อยแฮปปี้กับครึ่งหลังที่โดนเวียดนามได้ล่อเป้าหลายๆครั้งทั้งยิงชนเสายิงชนคานแต่ก็ไม่เป็นไรที่ทีมไม่เสียประตูซึ่งทำให้ทีมต้องมาแก้ไขปัญหานี้และเชื่อว่านักเตะก็รู้ถึงข้อผิดพลาดและแก้ไขได้เรียบร้อยพร้อมจะเจอกับเวียดนามแล้ว และนอกจากนี้นะครับมาโน่โพกิ้งยังได้เผยถึงเรื่องของแฟนบอลเวียดนามปาร์คฮังซอที่เขาหัวร้อนเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินแล้วก็อยากให้ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมี วี เอ อาร์ นะครับมาโน่โพกิ้งเขาตอบเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจจริงๆเขาบอกว่าในเรื่องของ วี เอ อาร์ เนี่ยถ้าจะทำให้ฟุตบอลมันมีคุณภาพที่ดีก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องทำในวิธีที่ถูกต้องเหมือนลีกต่างประเทศทำกันส่วนจากเกมแรกก็มีคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามมากมายแต่มาโน่เองคิดว่าต่อให้มี วี เอ อาร์ ผลการตัดสินก็จะออกมาแบบเดิมไม่ได้ช่วยให้ผลการตัดสินมันเปลี่ยนไปแน่นอนเพราะดูจากสไตล์การเล่นของเวียดนามที่เรียกได้ว่าเข้าหนักและพร้อมทำฟาวล์ทุกจังหวะรวมไปถึงทีมชาติไทยควรจะได้ยิงจุดโทษใหม่ด้วยเพราะผู้รักษาประตูเวียดนามไม่ได้ยืนบนเส้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมนัดที่สองที่จะพบกับเวียดนามเนี่ยเขาไม่อยากไปโฟกัสกับการทำที่ของผู้ตัดสินอยากให้เตะโฟกัสและมีสมาธิกับเกมการแข่งขันมากกว่าแล้วเขาก็บอกว่าไทยกับเวียดนามเจอกันทีไรสนุกแน่นอนและมั่นใจว่าเกมนี้ทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะให้ได้อีกหนึ่งเกมถึงแม้จะเป็นเกมที่ยากแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกระหายของนักเตะ มั่นใจเลยว่าทีมชาติไทยจะสามารถทำได้ดีแน่นอนและที่สำคัญจะไม่เล่นเกมอุดจะเปิดเกมลุกใส่เวียดนามให้เวียดนามไม่สามารถเล่นเกมที่ตัวเองถนัดได้นะครับอันนี้เป็นคำพูดของมาโน่โพกิ้งที่พูดออกมาก่อนเกมยังคงสัมภาษณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับสำหรับมาโน่โพกิ้งนะนอกจากนี้ครับยังมีบทสัมภาษณ์ของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรด้วยกองกลางทีมชาติไทยน้องกันบอกว่าตอนเนี้ยทุกคนในทีมเนี่ยมีความมั่นใจมากๆและก็เชื่อว่าเกมที่สองเป็นงานที่ยากแต่ทุกคนก็มั่นใจเรื่องของคุณภาพและสปิริตทีมพร้อมกับเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับโอ้โหสีหน้าแววตาของมาโน่โพกิ้งแล้วก็ในส่วนของน้องการธนวัฒน์นี่มุ่งมั่นสุดๆเลยนะครับและเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยจะผ่านเวียดนามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แต่ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับมาลองเดาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ทีมชาติไทยจะใช้ลงสนามนัดเจอเวียดนามกันหน่อยคือเกมนี้เนี่ยบอกก่อนว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีนักเตะที่ติดใบเหลือง อยู่สี่คนด้วยกันนะครับคือถ้าเกิดคือถ้าเกิดโดนใบเหลืองอีกใบในเกมที่พบกับเวียดนามนัดที่สองเนี่ยจะโดนแบนหนึ่งนัดในรอบชิงชนะเลิศเกมแรกนะครับก็จะมีรายชื่อที่ติดใบเหลืองเนี่ยมีนฤบดินทร์ ธีราทรฉัตรชัยแล้วก็กฤษดากาแมนนะครับแต่ผมมั่นใจเลยว่าเกมนี้เนี่ยมาโน่โพกิ้งจะไม่มีการ rotation นักเตะจะใช้นักเตะตัวหลักลงเล่นครบนักเตะเกรด A บวกนะครับเพราะย้ำอีกครั้งเกมที่เจอเวียดนามเกมเนี้ยมันเป็นเกมสำคัญที่สุดในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนแล้วนะครับผมคิดว่าเราเข้าชิงไปเนี่ยคู่ต่อสู้ที่เจอเนี่ยเบากว่าเวียดนามแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมเนี้ย ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องไป rotation ใส่นักเตะชุดเต็มลงสนามเลยนะครับถึงแม้จะติดใบเหลืองแต่ผมมองว่ายังไงก็ต้องผ่านเวียดนามและเข้าชิงให้ได้ก่อนนะครับคือถ้าเกิดติดใบเหลืองเนี่ยค่อยไปแก้ไขกันในรอบชิงมันแข่งต้องสองแมตช์นะครับและคู่ต่อสู้ก็ไม่หนักเท่าเวียดนามด้วยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามาโน่จัดเต็มครับนักเตะตัวหลักลงครบประตูผมเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งยังคงใช้ฉัตรชัยบุตรพรหมลงเล่นเหมือนเดิมนะครับแนวรับพี่อุ้มธีราทรทางฝั่งซ้ายนฤบดินทร์ทางฝั่งขวาคู่เซนเตอร์เป็นมาเนลทอมจับคู่กับกฤษดากาแมนเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งจะไม่เปลี่ยนแผง back four นะครับเพราะเกมที่ผ่านมาก็ถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับขณะที่แดนกลางเนี่ยพิธิวัฒน์สุขกิจธรรมกุลยืนเป็นตัวตัดเกมและที่ผมคิดว่าจะมีการเปลี่ยนคือเขาน่าจะถอดธนวัฒน์ออกไปเป็นตัวสำรองก่อนและใส่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์มาเพื่อมาบู๊กับนักเตะเวียดนามวิ่งไล่ pressing แดนบนไม่ให้เวียดนามได้ต่อบอลเข้าทำง่ายๆขณะที่อีกหนึ่งคนคือพี่ตังสารัตน์นะครับโดยมีพี่เจชนาทิพย์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเล่นได้แบบอิสระเหมือนเดิมขณะที่คู่หน้าเนี่ยผมเชื่อว่าพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจะลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องเพราะยังไงประสบการณ์ของพี่มุ้ยเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้และขู่เวียดนามได้เป็นอย่างดีขณะที่อีกหนึ่งคนที่ผมคิดว่าจะได้ลงสนามในเกมนี้เป็นสุประชัยใจเด็ดลงมาแทนที่ของสุประโชคสารชาติผมให้สุประชัยใจเด็ดลงเพราะอยากให้เขาใช้พละกำลังมาวิ่ง pressing วิ่งบดบี้กับนักเตะเวียดนามเพราะสุประโชคค่อนข้างที่จะช้ำหลังจากโดนเตะไปเยอะเอาสุประชัยไปตันผมมองว่าโอเคนะครับนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมคาดการณ์ว่ามาโน่จะส่งลงประตูฉัตรชัยซ้ายพี่อุ้มขวานฤบดินทร์คู่เซนเตอร์กฤษดากาแมนกับทางฝั่งมาเนลทอมตรงกลางพิธิวัฒน์ทิติพันธ์สารัตน์ชนาทิพย์คู่หน้าธีรศิลป์กับสุภชัยใจเด็ดนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับแต่ผมคิดว่าชุดนี้จะสามารถบดขยี้เวียดนามได้ครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกมตื้อๆนะครับเรายังมีอย่างฟิลิปโรเลอร์สุภโชคสารชาติธนวัฒน์รวมไปถึงวิรเทพป้อมพันธ์สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ด้วยเรียกได้ว่าคุณภาพนักเตะไทยเนี่ยดูดีมากๆนะครับขุมกำลังเนี่ยล้นทีมขณะที่ทีมชาติเวียดนามคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยมาคุยถึงพวกเขาแบบจัดเต็มกันหน่อยนะครับเวียดนามเนี่ยในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยเจอปัญหาใหญ่นะครับสองกองหลังตัวหลักไม่สามารถลงสนามได้นะครับทั้งโดดุยมานกับบุยเทนดุงนะเรียกได้ว่าทำให้ขุมกำลังของทีมชาติเวียดนามเนี่ยมันลดประสิทธิภาพลงไปเยอะนะครับนอกจากนี้นะครับนักเตะเวียดนามเนี่ยเขาบอกกันว่าค่อนข้างล้าอย่างมากเพราะใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆลงเล่นตลอดปาร์คฮังซอแทบจะไม่มีการ rotation เท่าไหร่จนมาถึงรอบนี้เนี่ยนักเตะเวียดนามล้าจริงๆโดยเฉพาะเกมที่ผ่านมานะครับบวกกับนักเตะเวียดนามเป็นพวกที่เล่นหนักทำให้สภาพร่างกายของเขาบอบช้ำเหมือนกันนะครับทั้งเหงียนกวางไฮเหงียนคองเฟืองเหงียนเทนลิงโดยเฉพาะเกงกไฮกองหลังที่แฟนบอลชาวไทย จำได้ดีแล้วก็โอ้โหหมั่นไส้สุดๆนะครับ ไปดูบทสัมภาษณ์ของปาร์คฮังซอกันหน่อยก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยปาร์คฮังซอให้สัมภาษณ์แบบเชื่อว่าถ้าแฟนบอลชาวไทยได้ฟังเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โหไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะครับอ่ะไปดูบทสัมภาษณ์กันหน่อยคือปาร์คฮังซอเนี่ยได้สัมภาษณ์ถึงประเด็นแรกนะครับที่หลังจบเกมเนี่ยมันมีคลิปหลุดออกมาว่าปาร์คฮังซอเนี่ยอารมณ์เสียและควบคุมตัวเองไม่อยู่พยายามจะปรีเข้าไปเอาเรื่องพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันหลังจบเกมแต่ทว่าก็มีสตาฟช่วยกันห้ามและทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์บานปลายนะครับปาร์คฮังซอได้พูดถึงจังหวะนี้เขาบอกว่าหลังเกมเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสไปที่ธีราทรคนเดียวแต่ทว่าผู้เล่นทีมชาติไทยอย่างธีราทรได้เดินผ่านซุ้มม้านั่งสำรองของเวียดนามและพยายามแสดงความดีใจแต่เขาแค่บอกธีราทรว่าจากนี้อย่าทำแบบนั้นอีกนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของปาร์คฮังซอพร้อมกับเขายังบอกอีกว่าเขาเข้าใจว่าไทยเนี่ยไม่ชนะเวียดนามมาสี่ปีหลังสุดทำให้ไทยย่อมดีใจเป็นธรรมดาแต่ถ้าเป็นเขาเขาจะไม่สอนลูกทีมให้ทำแบบนั้นนอกจากนั้นอีกส่วนที่ทำให้เขาหงุดหงิดก็คือผู้ตัดสินด้วยโอ้โหสัมภาษณ์ของปาร์คฮังซอไม่ได้ดูตัวเองนะครับคือตัวปาร์คฮังซอเองเนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อยู่นะครับ อยู่ๆจะไปเอาเรื่องนักเตะเฉยทั้งที่เขาเองเป็นโค้ชการเป็นโค้ชก็ต้องควบคุมสติให้ดีนะครับเหมือนกับมาโน่โพกิ้งอะไรประมาณนี้แต่นี่ปาร์คเนี่ยเป็นคนที่สติแตกแล้วจะไปเอาเรื่องธีราทรรวมถึงเนี่ยจะไม่สอนให้นักเตะ เวียดนามดีใจหรืออะไรเงี้ยหรือจะทำแบบทีมชาติไทยเนี่ยผมบอกเลยว่าให้ปาร์คฮังซออ่ะไม่ต้องมาสอนนักเตะไทยนะครับไปสอนนักเตะเวียดนามให้เล่นฟุตบอลจริงๆก่อนให้เล่นแบบไม่ติดดาบไม่ซ้ำเติมไม่เล่นนอกเกมก่อนนะครับเพราะตอนนี้นักเตะเวียดนามเล่นติดดาบเล่นนอกเกมใส่นักเตะทีมชาติไทยตลอดไปสอนเกงอกไฮก่อนนะครับกองหลังกัปตันทีมเนี่ยให้เล่นฟุตบอลบ้างไม่ใช่เตะแต่คนอย่างเดียวครับดูเตะบอลอัดหน้าสุภโชคพร้อมจะไฟกับมาโน่โพกิ้งและตลอดทั้งเกมมีของแถมให้กับนักเตะทีมชาติไทยตลอดนะครับคือปาร์คไม่ต้องสอนนักเตะไทยหรอกเพราะนักเตะไทยของเราเนี่ยระเบียบวินัยหรือการควบคุมอารมณ์เนี่ยดีอยู่แล้วไม่งั้นเนี่ยคงตะบะแตกไปแล้วนะครับเจอทั้งเตะเจอทั้งอะไรสุภโชคเนี่ยช้ำไปทั้งตัวนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้เล่นแต่ฟุตบอลจนชนะเวียดนามได้ชนะปาร์คฮังซอได้เพราะฉะนั้นนะครับปาร์คฮังซอต้องไปสอนลูกทีมเวียดนามให้ควบคุมสติให้ดีแล้วก็สอนให้เล่นฟุตบอลในเกมบ้างไม่ใช่ให้นอกเกมอย่างเดียวนะครับรวมไปถึงปาร์คฮังซอเนี่ยก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีไม่ใช่ตะบะแตกแบบในเกมที่ผ่านมาอันนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเห็นบทสัมภาษณ์ของปาร์คฮังซอแล้วรู้สึกขึ้นเลยครับโอ้โหพูดมาได้ครับว่าอยากจะสอนนักเตะไทย ให้สอนนักเตะเวียดนามให้ดีก่อนครับสำหรับปาร์คฮังซอนะในมุมมองของผมนะครับนอกจากนี้ครับปาร์คฮังซอยังพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจว่าเวียดนามเนี่ยก่อนจะลงเล่นรอบรองเกมที่สองเนี่ยตามหลังไทยถึงศูนย์ต่อสองนะครับทางฝั่งปาร์คฮังซอบอกว่าเรารู้ว่าในเกมเล็กที่สองเป็นงานที่ยากของเวียดนามเพราะสกอร์ตามหลังศูนย์ต่อสองแต่ผู้เล่นทุกคนก็พร้อมที่จะลงเล่นเกมนี้มากๆทุกตำแหน่ง เวียดนามต้องเล่นอย่างใจเย็นและมั่นใจต้องอดทนกับสถานการณ์ทุกอย่างในเกมและเชื่อว่าเกมนัดที่สองเกมนี้จะเป็นแมตช์ที่สวยงามเป็นสงครามที่สวยงามและไม่มีอะไรต้องเสียพร้อมบุกแหลกนะครับ อือหือนี่ครับบทสัมภาษณ์ของปาร์คฮังซอผมบอกเลยเป็นบทสัมภาษณ์ที่เรียกแขกอย่างมากโดยเฉพาะพูดถึงพี่อุ้มแล้วก็สอนนักเตะไทยผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยคงคิดเห็นเหมือนกับผมนะครับโอ้โหอยากให้ปาร์คสอนตัวเองก่อนนะครับและที่น่าสนใจคือเงื่อนไขของทีมชาติไทยหากจะเข้ารอบชิงเกมนี้ง่ายๆเลยนะครับชนะเสมอหรือแพ้แค่ลูกเดียวก็สามารถเข้ารอบชิงแล้วแต่ผมเชียร์ให้ชนะไปเลยครับตอกย้ำเวียดนามอีกหนึ่งนัดด้วยชัยชนะชนะสัก สองศูนย์ สามศูนย์ เลยนะครับ ดูซิสีหน้าของปาร์คฮังซอและเวียดนามจะเป็นยังไง รวมไปถึงถ้าเราชนะเวียดนามได้อีกเกมเนี่ยมันจะทำให้เรามั่นใจสุดๆและเดินตัวใหญ่มากๆเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับและจะทำให้เวียดนามเนี่ยดาวลงไปเยอะมากขณะที่เวียดนามถ้าอยากจะเข้ารอบชิงเนี่ยพวกเขาต้องชนะทีมชาติไทยด้วยผลต่างสกอร์มากกว่าสองลูกขึ้นไปหากทำได้น้อยกว่าสองประตูก็ตกรอบทันทีนะครับก็ประมาณนี้แหละคือบอกเลยสนุกจริงๆครับสำหรับเกมนี้ห้ามประมาทเด็ดขาดสำหรับทีมชาติไทยนะครับปาร์คฮังซอเนี่ยก่อนเกมจิตวิทยาใส่เต็มๆเลยแต่ผมมั่นใจนะครับว่านักเตะไทยเราพัฒนาไปเยอะและสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีมีสมาธิกับเกมการแข่งขันและเกมเนี่ยนักเตะไทยก็ต้องการพิสูจน์ว่าพวกเขากลับมาแล้วทีมชาติไทยสามารถที่จะอยู่เหนือเวียดนามได้นะครับและเกมนี้ที่สำคัญนะครับสำหรับทีมชาติไทยเราเนี่ยผมว่าเราห้ามประมาทอย่างที่ผมบอกนะครับเล่นให้เป็นตัวเองเล่นในเกมฟุตบอลและผมคิดว่าเราจะชนะได้นะครับส่วนเวียดนามแน่นอนเขาจะมาด้วยวิธีทุกวิธีครับทั้ง dirty football เข้าหนักแน่ๆอาจจะมีใบแดงก็เป็นไปได้เกมนี้แต่ผมรับรองว่ามันสุดๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยจะสามารถย้ำแค้นเอาชนะเวียดนามพร้อมกับส่งแชมป์เก่ากลับบ้านไปเลยครับโอ้โหเดี๋ยวรอดูนะติดตามจริงๆเป็นเกมที่มันเป็นคู่หยุดอาเซียนของจริงนะครับอัดคลิปข่าวไปพูดไปก็มันไปนะครับโอ้มันมากๆเลยเดี๋ยวรอดูเกมวันพรุ่งนี้โดยทีมชาติไทยพบกับเวียดนามนะครับในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สองเนี่ยจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี อย่าลืมติดตามนะครับบอกเลยว่ามันมากๆและในเกมนี้เนี่ยผู้ตัดสินก็เปลี่ยนใหม่ไม่ได้ใช้ชุดเดิมนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินคนที่เป่าในนัดที่ไทยชนะเวียดนาม สองต่อศูนย์ เนี่ยเอาอักบาซาอูอาลีเนี่ยล่าสุดไม่ผ่านการประเมินของผู้ตัดสินในการทำหน้าที่ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนและถูกส่งกลับกาตาร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเท่ากับว่าผู้ตัดสินจะได้คนใหม่เข้ามาก็หวังว่า จะมีคุณภาพนะครับเป่าให้ทันเกมหน่อยประมาณนี้แล้วกันก็รอดูนะครับเป็นเกมดุเด็ดเผ็ดมันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีสุดๆนะครับหวังว่าทัพช้างศึกของเราจะชนะได้ผมเชื่อมั่นในทีมชุดนี้นะครับนักเตะเราก็พัฒนาควบคุมอารมณ์ได้มาโน่โพกิ้งก็มีแท็กติกที่ดีแล้วก็มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำก็ปลุกขวัญกำลังใจได้อย่างยอดเยี่ยมนักเตะมีความกระหายที่อยากจะชนะถ้าเราเล่นเป็นตัวเองและสามารถทำได้ตามแท็กติกที่วางเอาไว้ผมเชื่อว่าชนะเวียดนามได้ให้กำลังใจกันเยอะๆช้างศึกสู้ๆนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยมุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ